สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ก็จะมาอัปเดตค่าไฟให้ดูนะครับ บิลค่าไฟมาเมื่อวานนี้ ว่าผมเสียค่าไฟทั้งหมดกี่บาทนะครับผมแล้วก็ใช้ไฟไปทั้งหมดกี่หน่วยนะครับในเดือนนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูหม้อไฟกันเดี๋ยวผมพาไปดูหม้อก่อนนะครับหม้อไฟนะยังไม่ใช่หม้ออะไร วันนี้ก็แดดค่อนข้างที่จะดีนะครับผมออกแต่เช้าเลย มาดูที่หม้อไฟกันครับ โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ขี้ดิน หม้อไฟไม่ขยับนะครับ อันนี้สีดำนะ ช่องสีดำ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่าไฟกันครับว่าเดือนนี้เสียไปทั้งหมดกี่บาท อ่ะ พาไปดูห้องเครื่องกันเลย อย่าเพิ่งเบื่อนะครับห้องเครื่องเพราะมีห้องเดียว <laughs> มีอยู่แค่ห้องเดียว อ่ะมาดูบิลค่าไฟนะครับ ประจำเดือนนี้ ที่ต้องชำระนะครับผม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทแปดสตางค์นะครับผม ค่าไฟที่ใช้ไป ไอ้ที่ใช้นี่ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นผมใช้โซล่าเซลล์ทุกอย่างนะครับ ไฟทั้งหมดก็คือใช้ทั้งหมดสามบ้านนะ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม เดือนที่แล้ว จ่ายไป แปดสิบสองบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ เดือนนี้ก็มากหน่อย ทำไมถึงมาก มันมีช่วงเวลาที่ผมทำการรื้อแผงไปประมาณ สองสาม วันนะครับ สองสาม วันนี้เรารื้อแผงออกแล้วก็ย้ายแผงใหม่ เพราะว่าหลังคาเก่ามันรั่วที่ผมเคยลงคลิปไปนั่นเอง มาดูค่าไฟตอนนี้นะครับที่ผมใช้ไป ห้าร้อยยี่สิบหก หน่วยนะครับ เครื่องนี้นะผมมีสองเครื่อง เพราะว่าใช้ไฟสองบ้าน แล้วก็มาดูอันนี้นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง หน่วยนะครับ รวมแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วย ถ้าตีเป็นค่าไฟก็ตอนนี้บวกค่า เอฟ ที ด้วยก็อยู่ที่ประมาณหน่วยละหกบาทก็ราวๆ เจ็ดพัน กว่าบาทไปแล้วนะครับ คุ้มไหมครับโซล่าเซลล์ เจ็ดพัน กว่าบาทนี่ ถ้าเราจ่ายค่าไฟนี่บอกเลยว่าไม่รู้ค่าไฟหรือว่าค่าผ่อนบ้านนะครับผม ในช่วงเวลาตอนนี้ เก้าโมงเจ็ดนาที อ่ะ มาดูที่ผมใช้ไฟตอนนี้แล้วก็ผลิตมาได้นะครับ เครื่องนี้ผลิตมาได้ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์ ใช้ไฟอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม วัตต์นะครับผม แล้วก็เครื่องนี้ สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ หกแผง อ่าผลิตมาได้เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าวัตต์เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าวัตต์นะครับผม แบตเตอรี่ในช่วงของตอนเช้าที่ใช้มาทั้งคืนแล้วตอนนี้ก็เปิดแอร์ด้วยซักผ้าด้วยเปิดแอร์แต่เช้า แบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ ตัวนี้ผลิตมาได้ห้าร้อยเก้าวัตต์ ห้าร้อยสามสิบสี่วัตต์ก็ยังพอใช้อยู่นะครับช่วงยิ่ง กลางวันก็เราจะได้ไฟเยอะนะครับผม เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาอัปเดตค่าไฟ ให้ดูนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่สิ่งที่ผมใช้คือยังปกติดีอยู่นะครับ ไปดูตามคลิปเก่าๆที่ผมใช้มา เอ็น เอ็ม ซี นี่บอกเลยว่าผมไม่ใส่ บี เอ็ม เอส บางคนก็จะกลัวอันนี้ก็แล้วแต่นะที่ผมเคยพูดไป มีแค่ Active Balance นะครับ แบตเตอรี่ของผมก็อยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์ หกร้อย แอมป์นะครับให้กำลังไฟก็คืออยู่ที่ สามสิบ กิโลวัตต์ แต่ว่าใช้จริงๆก็คือแค่ ยี่สิบ กิโลวัตต์เหลือติดแบต สิบ กิโลวัตต์เลยนะครับของผมจะเหลือไว้เพราะเช้ามาแบตเตอรี่ของผมจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีก็เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จ่ายไฟสามบ้านก็คุ้มค่าในการใช้งานระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆบ้าๆบวมๆแบบผมนี่แหละ เดี๋ยวเรามารีเซ็ตมิเตอร์กันเลยนะครับผม แล้วมาดูกันว่าเดือนหน้าผมจะใช้ค่าไฟไปกี่หน่วยนะครับ เดี๋ยวรีเซ็ตเครื่องนี้ก่อน กดค้างนะครับ เอา กดผิด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เรื่องรีเซ็ตนี่มีปัญหาทุกที อ่าเรียบร้อยครับเหลือศูนย์ มาเครื่องนี้บ้างนะครับ โอเคครับเหลือศูนย์แล้วนะครับผม ก็มาถ่ายให้ดู บิลค่าไฟนะครับที่เราสิ่งที่เราต้องจ่ายก็ประหยัดไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆกับผมก็ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ไอ ดี ไลน์ ก็เป็น N เล็กนะครับ N O N สอง หก ห้า เก้า N O N สอง หก ห้า เก้า วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ยอยักษ์ใหญ่สวัสดีครับ